มันเป็นการสอบแล้วก็การผูกมัดยึดโยงประเมินน้ำหนักสิ่งของวันนี้เราจะประเมินน้ำหนัก lifting beam ตัวนี้นะ แล้วก็ มันจะมีการผูกมัด นะตามที่ผมจะบอกคุณว่าจะผูกด้วยวิธีไหนการผูกมีกี่วิธี สามวิธีนะเราจะไม่ทบทวนแล้วนะ ผูกวิธีไหนแล้วก็ผูกแล้วยกยังไงนะเมื่อ ระหว่างที่เราผูก เราผูกนะ เอา ที่มาทดลอง ทดลอง เมื่อคุณจะผูกสมมติผมผูกตะกร้า ผูกตะกร้าคุณยกขึ้นมาเป็นตะกร้าอย่างนี้นะเอามาแค่นี้พอ ยกขึ้นมาตะกร้า พอ ทันทีที่คุณเริ่ม ให้สัญญาณยก นะตอนที่คุณให้เริ่มสัญญาณยกผมจะดูอาการของคุณว่าเป็นยังไงคุณตั้งใจไหมอะไรให้ดูดีๆแล้วเวลามันเริ่มยกขึ้นปุ๊บ คุณจะต้องประเมินจุดศูนย์ถ่วงจุดสมดุลของมัน ทันทีที่ ข้างใดข้างหนึ่ง มันพ้นจากพื้นดิน ผมยังไม่นับ เมื่อมันพ้นจากพื้นดินสองข้าง เราจะนับแล้ว ว่า สมดุลของมัน เป๊ะไหม เอียงเท่าไหร่ ถ้าเอียงเกิน1 องศาหรือว่าประมาณ1 คืบ เอาแค่นี้ก็ประมาณ1 ใน 10นะก็ประมาณ1 คืบ อย่าลืมว่า ขาสองขา ถ้าคุณไม่แน่ใจอย่าเพิ่งเอาขึ้นเอาขึ้นขาเดียวก่อนผมไม่ว่า แต่คุณมั่นใจว่าเอาขึ้นเลยจากนั้นผมรีบวัดเลย วัดว่าเกินคืบหนึ่งหรือเปล่าถ้าเกินวิ่งสอบตกเสร็จแล้วการสอบนี่มันก็จะมีว่า ผูกเชือกบังคับ ทิศทางเอาไว้ข้างใดข้างหนึ่งแล้วคุณก็จะ ผมก็จะดูว่าเวลาคุณใช้เชือกบังคับทิศทางคุณใช้ยังไง คุณไปยืนอยู่ใต้บีมหรือเปล่านะคุณใช้เหมาะสมไหมเมื่อไหร่ถึงจะให้สัญญาณเมื่อเชือกบังคับทิศทางห่างจากตัวคุณเท่าไหร่อะไรตามที่เราฝึกอบรมมา